ถวายใหญ่ โดนไหมโดนไหมล่ะ
ปลาเกาะเสานะ ปลาเกาะเสา
ฟัง <laughs>
ไม่เชื่อเขาอ่ะ
โอ้โหปลากาย ปลากายขึ้นตรงนั้น 9:19รอยิงปลากายฝั่งข้างๆนี่ครับ จะดูจับเวลา 9:19แล้ว จ่อไว้ จอดมันขึ้นตรงนี้เหรอ
ก็ลุกตามลอย
ปลากาย
ไอ้กายเหรอ
ปลากายฮะ โดนไหมโดนไหม
มันขึ้นรูป
ไม่โดน มันหันสันให้ ไม่ได้หันข้างนะหันสั้น โอ้โห ขึ้นไป ตรงนี้ ปลายเปิด โอ้โหมัวแต่ดูนู่นขึ้นตรงนี้ ขึ้นแค่ตรงนี้เอง น้ำกระจายเลยตัวนี้ ขาวๆนะ ขึ้นตรงจมูกเลย โอ้ ปลาไหล ปลาไหลไปทางขวา ปลาไหลออกไป ไม่มันลงแล้ว
ปลาอะไรสวายเลย
สวายไหลไปทางนี้โอ้โห
ใหญ่
ประมาณ 5-6 โลได้อยู่
ยังไงปลาไม่ขึ้นเลยดิหันไปมองไม่เจอปลาขึ้นไป
โอ้ ขาวโบ๊ะเลย โอ้โห เฉียดหางไปหน่อยมันออกมาทางนี้ ออกไปทางขวา
แต่เย็นได้ไปท่าที่ตัว เออ เพราะว่าที่นั่นคงไม่เข้าหรอก มันตีระแวงอ่ะ อืม มันตีระแวงเขาหน้าไปอยู่ ไว้ลงขาวเลย
ไม่เห็น ไม่เห็นตัว ไวอย่างกับจรวดตัวนี้ ไวมากเลยใหญ่เลยนะ <laughs> ไม่เห็นตัว ขึ้นเหมือนจรวดเลย ใหญ่ กาย โดนไหม เอ้าไม่โดน กายใหญ่ โอ้โหไม่โดน โอ้โหกายใหญ่ มันเริ่มเลย โอ้ย โอ้โหกายใหญ่ ใหญ่จริง ตัวนี้ โดน โอ้ โห โอ้โห ลงต่ำนิดเดียว เห็นมันว่ายมาอีก
เกินปากเกิน้ไปอ่ะเธอ
โอ
ไม่อยากเลยถึงตรงนี้
โหน่าโดนมากตัวนี้ครับนะ
คุณไม่น่าจะ
โอ้ยตายแล้ว จ่อๆอย่างนี้ไม่โดน โอเคครับ มาเฝ้าปลาลอยครับช่วงบ่าย ช่วงเย็น ช่วงเช้า ช่วงสายปลาผุด ช่วงบ่ายปลาลอย ไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่า เอาขึ้นปืนลองเลยแล้วกัน เพื่อความชัวร์ โอเค โดนไหมโดนไหมล่ะ เอาโดนนะครับนะ
เห็นไหมตีเขามาเป็นไงตีเขามา
ปลาช่อน ปลาช่อนครับ โอ้ช่อนใหญ่โอ้ไปแล้วไปแล้วไอช่อนใหญ่ไอช่อนใหญ่ <laughs> ไอช่อนใหญ่โอ้โห ไซส์ 2-3 โลแล้วมั้งเนี่ย
เล่นกับมันก่อนไหม
โอ้โห
เล่นกับมันก่อนไหม
เดี๋ยวต้อง เอาละครับไอช่อนใหญ่ครับนะ เอา
ขึ้นบก
ขึ้นบกเลยฮะ ไอช่อนใหญ่ครับ ช่อนใหญ่ กิโลเนี้ย แต่ดึงแรงมากเลยฮะ ช่อนใหญ่ครับนะ โอ้มานี่แล้วโอ้เข้าตายะ เอา
หลุดแล้ว
ขาด
ขาดเหรอ
ยัง
มันจะเอาไหม ใช่ไหม
ไอช่อนใหญ่ เดี๋ยวยื้อขึ้นมานะฮะนะ ช่อนใหญ่ครับ ไอช่อนใหญ่โอ้โห ไอช่อนใหญ่ ไอช่อนใหญ่ครับนะ ติดหญ้าแล้ว
ลงไปเอาไหม
โอ้โหโอ้โห ไอช่อนใหญ่ ทำไงดีเนี่ย ไปเอามันลึกไม่มีห่วงยางอีก ทำไงดีเนี่ยโอ้ชะโดใหญ่ครับ ไซส์ 2-3 แน่นอน ดึงก็ไม่ได้ติดแล้ว ชะโดใหญ่ครับนะ โอ้ ติดแล้ว ห่วงยางก็ไม่มี นี่ครับ ชะโดใหญ่ครับนะ
เธอว่ายไปเอา ทางยาก ไปได้อยู่นะเธอไปได้อยู่
ตรงนู้นมีห่วงไหมเดี๋ยวลองลงไป พี่เขาน่าจะมีห่วงนะศูนย์เดี๋ยวลงมาก็เข้ามานี่
เธอเข้าได้เลยเธอก็เจ็บลงไปหลุมไม่ใช่หรอ
เออมันหญ้า
ได้อยู่
ไม่อยากรู้หญ้าเข้าไปอ่ะ
ให้เธอว่ายไม่ได้หรอได้เดินค่อยว่ายไป ยังไง
ไม่รู้
ตัวใหญ่มากเลย มันเป็นไม่ใช่เลย ไม่จริง
เอายังไงดี จะดูใหญ่ครับ
เธอถอดเสื้อลงตัวนี้แล้วเธอว่าย
เดี๋ยวว่ายน้ำเข้าไปเอาแล้วนะ ผูกไว้นี่ก่อน ไอ้โดใหญ่
เธอเห็นไหมเขาจับ
ไอ้โดใหญ่ครับ
ไอ้โธ ขึ้นไปยังไง 3-4 โล 3-4 โล แป๊บนึง เอาขึ้นไปก่อน ต้องลงทุน นี่ไง
นี่นะครับนะ ชะโดใหญ่ครับ ประมาณ
โอ้สวยสวย
3 โล 4 โล
ใช่
นี่นะครับนะ ช่วง สายๆไปยิงปลาผุด ไม่ได้ตัวนะครับนะ แต่ พอช่วงเย็นมาเฝ้าปลาลอย เจอก็ไอโดครับ ไอโดยักษ์ประมาณ3-4 โล 3 โล
ใช่จริง
นี่ครับนะ โอเคเดี๋ยวผมชั่งกิโลดูนะครับ กิโล 3 โลนะครับ3 โล 1 ขีด หักเชือกไปก็เหลือประมาณ3 โลครับ ชะโดนี้3 โลตัวนี้ สุดยอดครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องขอตัวไป อาบน้ำก่อนนะครับนะ